ขอสักคนหนึ่งก็แล้วกัน
นี่ก็น่าจะอยู่คนละโลกกันเหมือนกันหรือเปล่า
ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าท่านนี้เนี่ยนะคะก็มีการแสดงความเห็นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานทูตอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะรองอธิการบดีและอาจารย์คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความเห็นจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานทูตค่ะคืออาจารย์ก็อธิบายในแง่ของข้อกฎหมายมาด้วยความเป็นนักกฎหมายนะคะแล้วก็บอกว่าเอางี้ว่าง่ายๆคืออยู่ดีๆตำรวจจะไปสลายการชุมนุมและจับกุมผู้ชุมนุมเลยไม่ได้แม้จะเป็นการชุมนุมที่ไม่แจ้งก่อนหรือเป็นการชุมนุมที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะหนึ่งต้องมีคำสั่งเลิกชุมนุมก่อนจากนั้นสองต้องไปขอศาลให้มีคำสั่งเลิกชุมนุมต่อเมื่อศาลสั่งให้เลิกชุมนุมแล้วไม่เลิกจึงจะสามดำเนินการให้มีการเลิกชุมนุมโดยสี่ต้องประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมและกำหนดเวลาให้ออกจากพื้นที่ก่อนเมื่อครบกำหนดแล้วผู้ชุมนุมยังไม่ออกจากพื้นที่ถึงจะไปจับกลุ่ม
อ๋อนี่นี่ตีความ
เอาก็กฎหมายระบุเอาไว้แบบนี้ตามขั้นตอนต้องเป็นแบบนี้
อย่างละเอียดเลย อ๋อ ฮะก็อาจารย์ก็
นะคะ
ยกว่านี่คือเจตนารมณ์ของพรบการชุมนุมในที่สาธารณะนะครับคือต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นก่อนนะการสลายการชุมนุมเป็นวิธีท้ายที่สุดนะครับนี่
ค่ะ คืออาจารย์ก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อืม